สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้เราจะมาต่อกันนะครับจากในสัปดาห์ก่อนๆนะที่ผมได้เคยพูดไว้เรื่องของ Market Cycle นะในหัวข้อของเทรนด์นะครับถ้ายังจำกันได้นะว่าตามทฤษฎี Market Cycle ของทฤษฎี Wyckoff หรือ Wyckoff Method เนี่ยเขาจะแบ่งตลาดออกเป็น 2 ช่วงหลักๆนะครับคืออย่างในช่วงสัปดาห์ก่อนๆนะที่เราพูดกันนะจะเป็นในเรื่องของเทรนด์นะคือช่วงที่ตลาดเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ช่วงอีกช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่ผมบอกไว้คืออะไรครับ ใช่ มันคือช่วงของ range เนาะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูคร่าวๆว่ามันมีแบบไหนบ้าง นี่เห็นไหม คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ในสัปดาห์นี้ครับ เราจะมาโฟกัสในเรื่องของเทรนด์นะจากที่ผมได้พูดไว้ในสัปดาห์ก่อนว่าสัปดาห์นี้ เราจะมาต่อกันนะครับว่าทำไมเนี่ย range เนี่ย ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะว่า ตัวส่วนมากในตลาดครับเขาจะชอบพูดกันว่าอะไรครับ trend อะไรครับ trend is your friend หรือว่าเพื่อนที่ดี หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยคือเทรนด์เนาะ แต่ในส่วนตัวผมนะ ผมมองว่า range is your best friend ตลาดออกข้างหรือตลาด sideway ต่างหากครับ จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา เดี๋ยวผมจะลองวาดอะไรให้นักลงทุนทุกท่านดูนะ แล้วลองสังเกตดูนะว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นไหม ทุกครั้งก่อนตลาดจะเคลื่อนที่ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงอย่างนั้นอย่างมีนัยสำคัญนะ มันจะถูกคั่นด้วยอะไรครับ ใช่ มันจะถูกคั่นด้วย range เสมอเนาะซึ่งถ้าเราสามารถวิเคราะห์ range นี้ได้ ซึ่งนี่คือ key ของทฤษฎี Wyckoff เลยนะครับ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ range นี้ได้อย่างถูกต้อง เราจะสามารถทำนายบนความน่าจะเป็นที่สูง ผมย้ำนะ บนความน่าจะเป็นที่สูงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่า โอ้โหบาสมันต้อง 100%ไม่มีนะ ไม่มี ในตลาดไม่มีอะไร 100%นะครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นเนี่ย ป่านนี้ไม่ว่าใครก็ ผมบอกเลยนะ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นนี่ เขียนโปรแกรมนะ ปุ๊บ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 คำนวณขึ้นลงกดรวยทุกคนนะครับ อันนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีความเป็น art อยู่ด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าแบบ pure science 100%นะ คราวนี้พอเรามาดูอย่างนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้าเราสามารถจับจังหวะซื้อได้อย่างถูกต้องอย่างเช่นตรงนี้เนาะ เห็นไหม ตลาดจะเคลื่อนที่ขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นไหมถ้าเราจับจังหวะซื้อได้อย่างถูกต้อง เราจะสามารถทำกำไรปริมาณมหาศาลได้ภายในระยะเวลาอันสั้น เพราะทำไมครับ หลังจากจบ range มันตามทฤษฎี Wyckoff เนี่ยมันคือจุดที่นักลงทุนรายใหญ่เขาทำอะไรสักอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการเก็บของเพิ่ม หรือจะเป็นการกระจายของก็ตาม ถ้าเก็บของหลังจากเก็บเสร็จทำไมครับอ้าวเก็บแล้วเก็บทำไม เก็บเพื่อทำกำไรถูกไหมเขาจะไล่ราคาขึ้น ถ้าเราซื้อในจังหวะนี้ได้ทัน เห็นไหม ตลาดเคลื่อนที่ขึ้นเป็นเส้นตรงในเวลาอันรวดเร็วเห็นไหมครับ ถ้าเราซื้อได้ทัน เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ขึ้น อันนี้อาจจะโดนเขย่านะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามันมีเรื่องของ supply demand ด้วยเนาะ มันไม่มีอะไร100%แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกตัวจะแบบกดปุ๊บพุ่งพรวดอย่างนี้ไม่มีนะฮะ เราก็ต้องบริหารความเสี่ยงไปตามหน้างานเนาะ คราวนี้พอเราดูอย่างนี้ปุ๊บ อ้าวบาสแล้วมันจะ วิเคราะห์ได้ยังไงเราว่าไอ้กรอบที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นกรอบสะสมหรือกรอบกระจาย เราจะรู้ได้ยังไงว่าหลังจากจบกรอบนี้มันจะขึ้นหรือมันจะลง เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิเคราะห์ตรงนี้กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ได้วิเคราะห์เจาะจงลงไปอย่างละเอียดเนาะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นตัว overview เป็นพื้นฐานนะครับ เนี่ย ผมจะลองเปิดหุ้นพวกนี้แล้วให้ลองสังเกตพฤติกรรมอะไรอย่างหนึ่งก่อนนะ ลองดูพฤติกรรมพวกนี้นะครับ จะเห็นอะไรไหมครับ จะเห็นว่ามัน อ๋อผมลืมบอกไปนะ ผมเปิดใน time frame weekly นะครับ เพราะว่าใน time frame weekly จะเห็นพฤติกรรมได้ชัดหน่อยเนาะ ถ้าเราเปิดใน time frame daily หรือว่าต่ำลงไป1 time frame เนี่ย มันจะค่อนข้างดูยุ่งเหยิงและดูยากนะ ซึ่งคลิปนี้เราจะสอนคอนเซปต์นะครับ ผมเลยจะเน้นไปที่ weekly มันดูง่ายเนาะ เนี่ย ถ้าเรามาดูนะครับ เราจะเห็นว่า เฮ้ย พฤติกรรมของการสะสมส่วนใหญ่อะมันจะเป็นทำไมครับ มันจะดูไม่ค่อยมีการเคลื่อนที่เนาะ มันจะดูแบบ ราคา high low การเหวี่ยงเนี่ยผมเอานี่ ราคา high low ของการเหวี่ยงครับ มันจะค่อนข้างทำไมครับ เนี่ย มันจะค่อนข้างแคบๆ เห็นไหม แล้วทำไมครับ พฤติกรรมของเขาอะครับ มันจะค่อนข้างเว้น มันจะแบบค่อนข้างซ้อนทับกันมากๆ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าถ้าลองคิดดูนะครับ สมมติถ้าผมอยากจะเก็บของเนาะ ซึ่งเนี่ยผมก็ได้มีสอนในไลฟ์ก่อนๆตอนวิเคราะห์หุ้น ว่าเฮ้ยกรอบสะสมมันเป็นยังไง ถ้าเราจะเก็บของครับ เราอะไม่สามารถบังคับให้นักลงทุนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขายหุ้นให้เราได้เนาะ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ เราทำให้เขาเบื่อแบบไม่เขาเรียกนะ ไม่ยกราคาไปไหนเลยทำให้ราคามันนิ่งๆ แล้วก็คอยรับ ตั้งซ้าย ตั้งซ้ายรับ bid ตั้งซ้ายรับ bid ตั้งซ้ายรับ bid เขย่าบ้างนิดหน่อยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขย่าบ้างนิดหน่อย หน้าผมบังไหมไม่บังโอเคเขย่าบ้างนิดหน่อยเห็นไหมครับทำให้มันหลุด low บ้างแบบเฮ้ย เพราะทุกๆคนในตลาดได้รับการเรียนมาหมดนะว่าทำไมครับถ้าหลุด low อาจจะลงใช่ไหมเขย่าบ้างเขย่าบ้างนิดหน่อย แต่ไม่เขย่าแรงทำไมครับ ถ้าเขย่าแรงเดี๋ยวเขาหนีแบบขายกันขายทิ้งกันทั้งตลาดแล้วเขาจะรับไม่ไหวแล้วหุ้นมันจะลงแรงเนาะเขาก็เขย่าเล็กๆเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย ตั้งรับซ้ายตั้งรับซ้าย พฤติกรรมมันก็เลยจะเห็นเป็นการออกข้างที่ชัดเจน พร้อมกับ volatility ที่ลดลง หรือความผันผวนที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหม เนี่ยช่วงก่อนเห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดู ช่วงก่อนเราจะเห็นว่าการเคลื่อนที่สวิงเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ กว้างมากอยู่ดีๆมันก็แห้งลงไปเลยเป็นอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมแล้วพอขึ้นมาตรงนี้ถูกไหมครับ เนี่ยพอเรามาดูบริเวณโซนนี้ อันนี้เป็นกรอบกระจายนะกระจายแบบ เขาเรียกนะครับกระจายแบบไม่ค่อยชัดนะแต่อันนี้ก็เป็นกรอบกระจายเห็นไหม เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเขากระจายอ่ะมันจะมีพฤติกรรมที่ต่างกันมากราคามันจะทำไมครับมันจะเหวี่ยงรุนแรงเนาะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพอเวลาเจ้าขายครับ assumption ข้อแรกเลยเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในตลาดเนาะ assumption ข้อแรกของ ทฤษฎี Wyckoff คือนักลงทุนรายใหญ่ครับเป็นผู้ควบคุม ตลาดหรือควบคุมหุ้นตัวนั้นนะเพราะว่าเขามีเงินเยอะที่สุดเวลาเขาจะขยับซื้อหรือเขาจะขยับขายจะมีผลต่อหุ้นค่อนข้างมากนะถ้าเขาจะขายครับเขายกมาถึงราคาแล้วถูกไหม เวลาเขาขายครับแรงขายจะรุนแรงเห็นไหมราคาก็เลยจะเหวี่ยงลงมาเยอะมากเลยเพราะเขาไม่ได้รับแล้วนี่ถูกไหมถ้าเขารับเข้าไปครับเขาตั้งซื้อซ้ายตั้งซื้อซ้ายเขย่านิดตั้งซื้อซ้ายตั้งซื้อซ้ายเขย่านิดมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเอาพวกนี้ออกไปให้หมดกันนะเนี่ย จะได้เห็นได้ชัดเจนเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเห็นว่าราคาขึ้นก็จริงนะครับแต่มันจะเห็นการพฤติกรรมการเหวี่ยงที่ชัดเจน เนี่ย พอเราเห็นแค่นี้นะเราก็จะเริ่มรู้คร่าวๆนะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันสะสม หรือมันกระจายอันเนี้ยแค่มองชนิดกรอบนะค่อนๆไปทางกระจายแค่มองชนิดกรอบยังไม่ทันดูข้างในเลยนะครับ ไปทางสะสม แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าดูให้มันลึกลงไปอีกนะเนี่ยเห็นไหมครับตอนช่วงที่มันเข้ากรอบตรงเนี้ยจะเห็นว่าราคากับ volume เนี่ยสัมพันธ์กันมากเห็นป่ะตอนที่ราคามันแห้งลงไปอย่างเงี้ย volume ทำไมครับ มันก็แห้งเนาะ เนี่ยเห็นป่ะ แล้วตรงนี้ทำไมครับดู เนี่ยราคาเหวี่ยงรุนแรง volume ก็สูงตลอดทั้งกรอบเลยพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บอันแน่หรือว่าขาย พอเป็นอย่างนี้ส่วนตัวผมนะค่อนมากกว่า 60% ไปทางกระจายผมก็ไม่เล่นเลยนะครับมันเสี่ยงเนาะสมมติราคาขึ้นมา set up โซนขวาอย่างนี้ผมก็ไม่เล่นนะมันแปลกๆเนาะทำไมมัน volume มันถึงแบบ ขายกับซื้อมาพอๆกันตลอดเลยเพราะว่าอย่าลืมนะถ้าเขาจะยกต่อครับเขาจะไม่ขายคืน ทำไมเขาถึงขายคืนอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าขายคืนมัดอ้าวก็เห็นไหมครับ volume แดงยาวพร้อมกับเนี่ย ไม่ผมพูดผิดนะราคาลงแดงเป็นแดงยาวพร้อมกับ volume หนาแน่นเห็นไหม ลงแรงเป็นแดงยาวพร้อม volume ที่หนาแน่นอย่างเงี้ยเอ้ยไม่น่าใช่เราก็จะเอ้ย หลบๆไปแล้วมาดูตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันเหมือนกันตลอดทั้งกรอบเดี๋ยวผมลบเลยเดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูเห็นไหมครับมันเหมือนกันหมดเนาะ เดี๋ยวผมวาดตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับยกขึ้นมา volume แน่นมากปุ๊บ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 ราคาขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบเขาเรียกนะครับราคาวิ่งเป็นเขียวยาวเพราะ volume คือเขาอัดขึ้นมาจริงๆถูกไหมเนี่ยก็จะเห็นว่า volume เข้าเห็นไหมครับ แล้วพอเข้ากรอบเป็นยังไงครับเห็นไหมมัน choppy ป่ะเป็นแบบเหมือนคนแก่ใกล้ตายจะลงไม่ยอมลงแล้วทำไมมันไม่ลงแล้วทำไมราคาขึ้นมาขนาดนี้ ขึ้นมา 300% ย่อแค่นี้ ย่อแค่ 20-25% อย่างมาก เฮ้ยหรือว่าเขาจะเอาไปต่อ เพราะในความเป็นจริงอย่าลืมนะครับว่าทุกๆ tick ที่มันขึ้นไปอ่ะมันคือเงินที่เกิดขึ้นจริงในตลาดเนาะสมมุติผม bottom fish ประมาณนี้นะ ผม ซื้อมาประมาณกลางๆกรอบถัวเฉลี่ยราคานะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ผมได้กำไร 184%เลยนะ ผมซื้อ 15 เหรียญ อันนี้ split adjusted นะครับ เนี่ยไปเท่าไหร่ครับ ไป 45 ทำไมผมถึงไม่ขายอะเข้าใจใช่ไหม แบบเฮ้ยโอ้โหเงินตอนแรกมีล้านหนึ่งพุ่งไปเกือบ3ล้าน มันเยอะมากทำไมเขาไม่ขาย เพราะเขารู้ไงครับว่ามันจะไปได้มากกว่านี้ แล้วพฤติกรรม volume มันก็สอดคล้องกันเห็นป่ะ ราคา Shopee เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่มีเขียว volume จะเข้าบ้างเห็นไหม volume จะเข้า แล้วตอนทำไมมันแดงทำไมครับ เนี่ยมันไม่ลงต่อให้มันมี volume ขายนะ แต่แดงมันจะไม่ยาวแล้วเห็นไหมมันมีคนรับ มันก็จะเห็นเป็นพฤติกรรมแบบเดียวกัน ทั้งราคาและ volume เห็นไหมวุบ เป็นหลุม วุบเป็นหลุม เห็นไหมเนี่ยมันเหมือนกันหมด แล้วพอมาดูอย่างนี้นะครับ พอเรามาเห็นตรงเนี้ย เราจะเริ่มสังเกตพฤติกรรมแปลกๆ เฮ้ยทำไม กรอบมันกว้างผิดปกติ แต่ถามว่ามันน่ากลัวไหม volume มันก็แอบแห้งเนาะ มันไม่ค่อยมีคนขายนะครับ อย่างเงี้ย ถามว่ามีโอกาสไปต่อไหม มีโอกาสไปต่อ แต่ถามว่าเป็นกรอบสะสมที่สวยไหมสำหรับผม ไม่สวยแล้ว เพราะอะไรครับ ต่อให้ volume ดี แต่ price is king นะราคามันแปลกๆ ราคาทำไมมันเหวี่ยงอย่างเงี้ย เห็นไหม กรอบมันกว้างเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนมันจะแบบจึ๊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 บอย่างเงี้ยเห็นไหมครับจึ๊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 บแล้วค่อยเบรกเขาปุ๊บแล้วค่อยเบรก อันนี้มันแบบ กรอบมันหลวมๆแปลกๆ เพราะว่า volatility ครับ เป็น จุดสังเกตจุดแรกเลยของกรอบกระจายเนาะ คราวนี้เราไปดูกรอบถัดไปเห็นไหม ถ้าเราสามารถวิเคราะห์กรอบได้นะ ตั้งแต่ตรงใกล้ๆอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเราเห็นว่า เฮ้ยมันน่าจะใช่ว่ะ เนี่ยสมมติผมซูมเข้าไปนะ ดูปุ๊บ เฮ้ยยกขึ้นมาแข็งแรงเป็น mark up สวยงาม เข้ากรอบน่าจะเป็นกระจายใช่ไหมครับ เราเข้า บริเวณ break all time high อย่างนี้ไม่ใช่ไหม all time high น่าจะใช่ เห็นไหมครับปุ๊บ ราคามันพุ่งพรวดกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย ราคาสมมติผมซื้อตรงนี้นะ เนี่ยเกือบ 100% 84%ภายในเวลาเท่าไหร่ กี่อาทิตย์ครับ เนี่ยประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 8 สัปดาห์ถึงเลย เร็วมาก ปุ๊บ ทำกำไรเกือบ 1 เท่า ถ้าเรา สามารถวิเคราะห์ range ได้อย่างถูกต้องนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดจากทฤษฎี Wyckoff นะ เพราะว่าทฤษฎี Wyckoff อาจจะเจาะเข้ามาตรงนี้โดยเฉพาะเลย วิเคราะห์พฤติกรรมของรายใหญ่ว่าเขาทำราคาเป็นยังไง กรอบแบบนี้รายใหญ่สะสมหรือรายใหญ่กระจาย ถ้าเราวิเคราะห์ถูก แล้วเราอ่านเกมเขาขาดจริง ๆ เราสามารถเข้าได้ในจุดที่ราคาค่อนข้างดี และความเสี่ยงจะค่อนข้างต่ำทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับ ก็เพราะว่าเนี่ยถ้าเราลองมาดูนะ สมมตินะครับ ผมเข้าบริเวณนี้แล้วเห็นว่าราคามันเป็น range อย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วมันก็เป็น range ที่แคบลงแคบลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สมมติผมเข้าตรงนี้ ผมตั้ง stop loss แค่ตรงนี้ เนี่ย แล้วถ้าผมอ่านวิเคราะห์ถูกจริงๆนะ ผมเสี่ยงไม่เกินประมาณอ่ะสมหลงจ้ง10%แต่ผมได้เท่าไหร่ครับ ถ้ามันถูกทางเนี่ย ผมได้ 8-90%มันเลยจะเป็นความเสี่ยงที่ต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่เราจะได้เนาะอ่ะแล้วเราไปดูกันตัวต่อไปนะวันนี้ผมเตรียมมาให้ 4 ตัวนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นกรอบที่ใหญ่มากเลย เนี่ยเห็นไหมกรอบก่อนจะเข้ากรอบทำไมครับ มันก็มีพฤติกรรมเทรนมาถูกไหมแล้วเข้ากรอบถูกไหมครับเบรกขึ้นไปตัวเนี้ยจะเบรกไม่เฉียบเห็นไหมแต่หลังจากนั้นมันก็จะทำเป็นกรอบ step side step ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็เป็นเทรนแล้วทำไมครับ ก็เป็นกรอบอีกเห็นไหม เนี่ยแล้วพอยกขึ้นไปจะขายทำไมครับทำไม ทำกรอบอีก เราเลยจะเห็นได้ว่ามันจะมี range คั่นอยู่ในทุกๆการเคลื่อนที่เส้นตรงหรือการเคลื่อนที่เทรนของตลาดเนาะถ้าเราสามารถวิเคราะห์นี้ได้ครับ Range is your best friend มันจะทำให้เรา วิเคราะห์ตลาดได้เฉียบขาดแล้วไม่ค่อยเข้าผิดทางเท่าไหร่ แต่อย่างที่ผมบอกเนาะมันไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอะไร100%เนาะทุกๆอย่างมันก็เป็นบนความน่าจะเป็นที่สูงเฉยๆนะ 75% 80%ถามว่าผิด 5 ครั้งติดกันได้ไหมติดกันได้นะครับ แล้วถ้าเราลองมาคูณจริงๆ probability มันก็ยังสูงเนาะสมมติผมความแม่นยำ 75%นะ สมมติ ผมมีโอกาสวิเคราะห์ผิด 25%ถามว่า 25%ทอยเหรียญอย่างเงี้ยพลาด 4 ครั้งรวดได้ไหม ได้เอ้ยไม่ใช่ทอยเหรียญหมายถึง 25%คูณ 25%คูณ 25คูณ 25 อย่างเงี้ย 4 ครั้งอ่ะมันก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นไม่มีอะไร100%ในตลาดเนาะต่อให้ผิดครับ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเราวิเคราะห์บนความน่าจะเป็นที่สูงแล้วหรือยัง มีตรงไหนวิเคราะห์พลาดไหม ถ้าเรามองข้ามไปเองอ่ะอันนั้นไม่ได้เกี่ยวที่ทฤษฎีแล้วมันเกี่ยวที่ความผิดพลาดของผู้ใช้เนาะ อันนี้เห็นไหมครับเนี่ยสมมุติถ้าเราวิเคราะห์นะแบบหุ้นตัว SMCI ตัวนี้สวยมากเห็นไหมครับ เนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บเขย่าหลอกเป็น volume เก๊อยู่แท่งเดียวเห็นไหมครับหลังจากนั้นมันก็แห้งลงไปถูกไหม แล้วถ้าเราเข้าได้บริเวณใกล้ๆตรงเนี้ย เนี่ย stop loss แค่นี้เห็นไหมครับเนี่ย stop loss ทำไมซื้อ 32 stop loss ประมาณเท่าไหร่ 27 เนี่ยเบรกปุ้มขึ้นไปเห็นไหมครับโอ้โหได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะลองวัดดู เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ กี่เปอร์เซ็นต์ ดู ครับ เนี่ย250 อันนี้คือพูดถึง best case scenario นะ ว่าแบบเราถือเป็นเรามีความสามารถในการแบบ take profit ทยอย ทำเขาเรียกนะทยอยทำ risk management ขายออกบางส่วนถือไปบ้าง let profit run อันนี้คือ base บน best case scenario เนาะ เห็นไหม มันก็จะเร็วมาก เอ้ยเมื่อกี้ผมลืมดูเวลานะ ปึ๊บประมาณคร่าวๆเนาะ ประมาณ 8 สัปดาห์เหมือนกันเห็นไหมปึ้มถึงเลย เนี่ยเราไปดูตัวถัดไป เห็นไหมครับ เหมือนเดิมเนาะผมจะพูดอยู่หลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคลิปไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าเราวิเคราะห์ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ มันเหมือนแค่เปลี่ยนชื่อหุ้น ทุกตัวมันเหมือนเดิม มันเหมือนแค่เปลี่ยนชื่อหุ้นไปเรื่อยๆ เปลี่ยนชื่อหุ้นไปเรื่อยๆ ทุกอย่างมันคล้ายๆเดิมหมด สำหรับผมอันนี้ถือว่าเป็น range นะครับ เพราะอะไรครับ มันยกขึ้นมาแล้วมันหลุด low นี้นะ มันแบบมันเป็น irregular range เห็นป่ะ ปุ๊บ ยกขึ้นทำไมครับ ปุ๊บ ยกขึ้น ปุ๊บ ยกขึ้น แต่ตัวเนี้ยสำหรับผมนะ เนี่ยเห็นป่ะ มันแปลกๆไหมครับ อย่างเงี้ยผมต่อให้อันนี้มันขึ้น ผมก็ไม่เล่นนะ เพราะว่าเรา base เป็นความน่าจะเป็นที่สูงถูกไหมครับ กรอบที่ดีจะเป็นยังไงครับ กรอบที่ดีคือกรอบแบบนี้ เห็นไหม เข้า volume เข้าสูงถูกป่ะ แห้งลงไปเห็นไหมครับ ที่ผมพูดว่าแห้งผมวาดเฉพาะโดยสนใจเฉพาะตอนที่มันขายนะครับ เป็นแท่งแดงๆอย่างเงี้ยเห็นไหม volume แดงๆทั้งหมดมันจะแห้งลงไป ส่วน volume ที่ซื้อเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีหนาแน่นมาตลอดเวลา ซึ่งอันนี้ก็เป็น concept คร่าวๆเนาะแต่ในความเป็นจริงมันจะมีเจาะละเอียดกว่านี้อีกนะ แต่อันเนี้ยเป็น concept คร่าวๆ เห็นไหม อย่างเงี้ยสวยเห็นไหมครับ เข้าแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นสูง ต่อให้อย่างนี้มันขึ้นนะเออผมไม่ได้มาเล่นพนันนะ โอกาสเจ๊งสูงมากนะครับ เราก็ไม่เล่นเนาะเนี่ยไปดูตัวถัดไป ถ้าผมจำไม่ผิดมีตัวหนึ่งใช่ Palantir เห็นไหมครับเนี่ย ตอนที่เดี๋ยวผมเลือกเครื่องมือยกขึ้นมาถูกไหมครับ ปุ้มเห็นไหม เนี่ยแรงขายทำไมมัน peak จัง แปลกๆเนาะในความเป็นจริงมันควรจะแบบปุ๊บแท่งเดียวอย่างมากขายก็หยุดเลย แล้วต่อให้บอกว่าอันเนี้ย มันไม่บัสมันก็ดู choppy อยู่นะ แต่อย่าลืมนะครับว่า แรงขายนี่มันผิดปกตินะ เนี่ยอันนี้คือวัน IPO ถูกไหมครับ อันเนี้ยเกือบจะ2เท่า IPO เลยนะ แล้วทำไมมันขายรุนแรงจัง ถูกไหมแล้วทำไมราคากินขึ้นไปด้านบนไม่ได้สักทีเนี่ยเห็นไหมชนบริเวณ supply เดิม ชน supply เดิม ชน supply เดิม ไม่ผ่าน แล้วมันก็ลงเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นกรอบนี้มีโอกาสสูงกว่าที่จะเป็นกรอบกระจายนะครับ คราวนี้พอลงมาปุ๊บเห็นไหม ทำไมครับ เป็น range อีกแล้ว เนี่ยเห็นไหม range มันจะเป็น อะไรที่ เชื่อมต่อระหว่างเทรนด์เสมอเนาะ เนี่ยเห็นไหม ดังนั้นครับ ถ้าเราวิเคราะห์ range ได้ถูกต้องตามทฤษฎี Wyckoff เราจะสามารถทำนายบนความน่าจะเป็นที่สูงได้นะว่ามันมีโอกาสจะลงหรือจะขึ้นมากกว่ากันอย่างเงี้ย พอเห็น volume peak แบบนี้นะครับ เราก็ไม่ควรจะเล่นแล้ว พอเราไม่เล่น โอเค เนี่ยเรามาดูมันขายเพราะอะไรครับ มี e a r n i n g หรือเปล่า ก็ไม่มีนี่ ถูกไหม แปลว่าอันนี้เป็นการขายของเจ้าล้วนๆ ไม่มีข่าวไม่มีอะไรผสมเนาะ เนี่ย ขายล้วนๆอย่างนี้เอาเฮ้ยแล้วทำไมราคามัน เฮ้ยอย่างนี้เห็นไหมขึ้นมาได้ไหมแล้วทำไม volume ซื้อมันแห้งๆลงไปเรื่อยๆ แล้วทำไมมันยังผ่านไอ้แท่งแม่แท่งนี้ไม่ได้สักทีเห็นไหม เนี่ยแท่งที่มันเป็น supply กักตลาดไว้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ supply แบบที่ค่อนข้างจะละเอียดได้เห็นไหมมันผ่านแท่ง mother bar แท่งนี้ขึ้นไปไม่ได้ แท่งที่มี volume สูงสองสามแท่งนี้เห็นไหมครับ ผ่านขึ้นไปไม่ได้ ก็แปลว่าแรงขายกักตลาดอยู่ มีโอกาสสูงที่จะลง ถ้า short ได้ short short ไม่ได้ ไม่ต้องยุ่งนะ เดี๋ยวเจ๊ง แล้วเห็นไหมครับ พอลงมาดูข้างล่างเห็นไหม พฤติกรรมมันต่างกันเลยป่ะ volume ซื้อหยุดตลาด แห้งสนิท มีแต่ซื้อ มีแต่ซื้อ เห็นไหม ยกขึ้นมาทำไมครับ แห้งสนิท เห็นไหมต่อให้มันมีนะครับ เห็นไหมมันก็ไม่มากกว่าซื้อเนาะ อันนี้มันมากกว่าซื้อตั้งเกือบ2เท่าตัว ประหลาดมากเลย แล้วเห็นไหมมันแห้งลงไปเห็นไหมครับ ยกบุ้ม แห้ง เห็นไหมครับ ยกบูมเห็นไหมครับ อันเนี้ย volume มันก็จะแบบนิดๆนะ ถ้าเป็นผมผมก็จะไม่ค่อยเล่น ผมจะชอบเล่นอะไรที่มันชัดๆอย่างนี้มากกว่า โอเค เห็นไหมครับ อย่าลืมนะ ทฤษฎี Wyckoff นะครับ มีประโยชน์มาก ถ้าเราสามารถ เข้าใจตัวแก่นของทฤษฎีได้ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นไอ้ที่ผมสอนวันนี้กับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สัปดาห์ก่อนๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นแก่นของทฤษฎีเลย เพราะว่าถ้าเราสามารถเอา เรื่องของราคา volume มาจับกับ Market Cycle จำแนกชนิดของ Range ออกมาได้ เราก็จะ พอกะได้เลยครับว่าเฮ้ยตลาดมันยกขึ้นมานานหรือยังไอเนี่ยมันสะสมหรือมันกระจายหลังจากจบกรอบน่าจะขึ้นหรือจะลง ซึ่งไอตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ range นะแบบว่าเฮ้ยเราจะวิเคราะห์ยังไง ในวันนี้ผม ไม่ได้เอาทั้งหมดมาสอนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป ผมอยากจะให้ นักลงทุนทุกท่านที่ฟังไลฟ์อยู่เนี่ย grasp concept ตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเราวิเคราะห์ Wyckoff เนี่ยเราวิเคราะห์อะไรกันแน่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโผล่มาเฮ้ยเราเห็นแค่ราคา volume ดีกว่า Wyckoff สอนแค่นี้หรือเปล่า เขียวเขียวยาว volume แน่นเฮ้ยซื้อขึ้นต่อกดซื้อเอ้ยไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเนาะมันมีเรื่องของ การทำราคา มีเรื่องของ flow มีเรื่องของ demand supply เข้ามาเกี่ยวมากค่อนข้างจะมากเนาะโอเคครับ ในสัปดาห์นี้เนาะก็จะผมก็จะขอจบเรื่องของ range ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีเรื่องดีๆ มีอะไรเด็ดๆมาฝากกันเป็นประจำเหมือนเดิมเนาะ แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาฟังกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เนาะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ